สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่แบบ ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อเลย เรื่องฐานภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ VAT base นี่แหละครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือปกติเวลาเราไปซื้อของ เห็นป้ายราคาเราก็คิดว่าอืม นั่นแหละฐานภาษี แต่พอผมได้อ่านเอกสารสรุปที่ listener ส่งมาให้เนี่ย โห แจกแจงไว้ตั้ง สิบห้า รูปแบบ ผมนี่ถึงกับโอ้โหเลยครับ มันมีทั้งส่วนที่ต้องบวกเพิ่ม มีส่วนที่ต้องหักออก แล้วบางกรณีนี่คือพลิกความเข้าใจเราไปเลย วันนี้เราเลยจะมาใช้เอกสารฉบับนี้เป็นแผนที่นำทางกันครับ
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ไม่ใช่แค่มานั่งไล่ดูกฎหมายทีละข้อนะคะ แต่เราอยากจะสำรวจดูว่าเบื้องหลังของกฎพวกนี้เนี่ย มันมีหลักการหรือเหตุผลอะไรซ่อนอยู่ทำไมในบางสถานการณ์ มูลค่าที่ใช้คำนวณ VAT ถึงไม่ใช่ราคาซื้อขายจริง ๆ เราจะลองมาถอดรหัสความคิดของกฎหมายภาษีกันค่ะ ให้เรื่องที่ดูน่าเบื่อกลายเป็นเรื่องที่น่าค้นหา
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาจากจุดที่ใกล้ตัวที่สุดก่อนเลย การขายสินค้าหรือบริการทั่วไปเนี่ยครับ ตามเอกสารข้อที่ หนึ่งคำว่า ฐานภาษี มันคืออะไรกันแน่ครับ ใช่แค่ราคาที่แปะอยู่บนของหรือเปล่าหรือมีอะไรลึกกว่านั้น
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้เลย โดยหลักการแล้วนะคะ ฐานภาษีคือ มูลค่าทั้งหมด ที่ผู้ประกอบการได้รับหรือควรจะได้รับจากการขาย คือไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวเงินนะคะ อาจจะเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นก็ได้ หรือผลประโยชน์อะไรก็ได้ที่ตีเป็นเงินได้ แต่มีจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนทำธุรกิจ คือเรื่องของส่วนลดค่ะ
อ่า เรื่องส่วนลดนี่สำคัญเลยครับ มันมีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็เป็นเงื่อนไขที่ชัดเจนมาก คือต้องเป็นส่วนลดที่เกิดขึ้นขณะที่ขาย และต้องระบุในใบกำกับภาษีอย่างชัดเจนด้วยนะคะ ถ้าเป็นส่วนลดแบบนี้เราสามารถหักออกจากมูลค่าสินค้าก่อนคำนวณ VAT ได้เลย แต่ถ้าเป็นส่วนลดที่ให้กันทีหลัง เช่น ส่วนลดจากการจ่ายเงินเร็ว หรือโบนัสปลายปีให้ตัวแทนจำหน่าย อะไรทำนองนี้ แบบนั้นจะเอามาหักออกจากฐานภาษีตอนขายไม่ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องจบกันที่หน้างานณตอนออกใบกำกับภาษีเลย ชัดเจนมากครับ แต่ถ้ามองในมุมกลับกันล่ะครับ ไม่ใช่การขายของในประเทศ แต่เป็นการนำของจากต่างประเทศเข้ามาขายในไทย อย่างในข้อ สอง ของเอกสารฐานภาษีมันจะซับซ้อนขึ้นแค่ไหนครับ เพราะเห็นมีทั้งราคา ซี ไอ เอฟ อากรขาเข้า ภาษีสรรพสามิตเต็มไปหมดเลย
ซับซ้อนขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะมันคือการเอาราคาสินค้าหรือ ซี ไอ เอฟ เนี่ย บวกกับภาษีอีกหลายตัวที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้า แต่มีประเด็นหนึ่งในนี้ที่น่าทึ่งมาก และเป็นกับดักที่คนพลาดกันบ่อยที่สุดเลยค่ะ คือเรื่องอากรขาเข้า
กับดักที่ว่านั่นคืออะไรครับ
ในเอกสารระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า ในกรณีที่ผู้นำเข้าได้รับการยกเว้น หรือลดหย่อนอากรขาเข้า ไม่ว่าจะด้วยสิทธิประโยชน์อะไรก็ตามนะคะ ตอนที่จะคำนวณฐานภาษีมูลค่าเพิ่ม จะต้องนำอากรขาเข้าในส่วนที่ได้รับการยกเว้นนั้น บวกกลับเข้าไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวสิครับตรงนี้ผมอาจจะตามไม่ทัน คือ สมมุติว่าผมนำเข้าของมา แล้วภาครัฐใจดีบอกว่าล็อตนี้ไม่ต้องจ่ายอากรขาเข้า แต่พอจะคิด VAT กรมสรรพากรกลับบอกว่า ให้คิดเสมือนว่าคุณได้จ่ายอากรเต็มจำนวนไปแล้ว ผมเข้าใจถูกไหมครับ มันดูย้อนแย้งมากๆเลย
เข้าใจถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันดูย้อนแย้งจริง ๆ แต่ถ้าเรามองในภาพใหญ่ขึ้น จะเห็นว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่ นี่เป็นนกลไกที่กฎหมายสร้างขึ้น เพื่อให้การประเมินมูลค่าของสินค้าชนิดเดียวกัน เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด ไม่ว่าผู้นำเข้าคนไหน จะได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีหรือไม่ก็ตาม พูดง่ายๆก็คือ กฎหมายต้องการมองที่มูลค่าที่แท้จริงของสินค้าเมื่อมาถึงประเทศไทย ไม่ใช่ต้นทุนที่ผู้นำเข้าแต่ละรายจ่ายจริงค่ะ เป็นการสร้างความเท่าเทียมในสนามแข่งขัน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เท่ากับว่ากฎหมายพยายามจัดตั้งบรรทัดฐานให้มูลค่าสินค้ามันนิ่งที่สุด ไม่แกว่งไปตามสิทธิประโยชน์ส่วนบุคคล เป็นวิธีคิดที่ลึกซึ้งมากครับ แสดงว่าหลักการของการนำเข้าคือการบวกทุกอย่างเข้าไป เพื่อให้ได้มูลค่าเต็มที่ แล้วฝั่งตรงข้ามอย่างการส่งออกในข้อ สาม นะครับ หลักการจะกลับด้านกันเลยหรือเปล่า
กลับด้านกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะสำหรับการส่งออกฐานภาษีจะใช้ราคา เอฟ โอ บี หรือ Free on Board ซึ่งเป็นราคาสินค้าณท่าเรือฝั่งเรา และจุดสำคัญที่สุดคือ ไม่ต้องนำอากรขาออกมารวมคำนวณเป็นฐานภาษี ซึ่งมันก็ตรงไปตรงมาตามหัวใจของ VAT เลยค่ะ คือเราเก็บภาษีจากของที่บริโภคกันในไทย พอส่งออกไปแล้วก็ถือว่าคนบริโภคอยู่เมืองนอก เราก็เลยไม่เก็บ VAT ในอัตราปกติ และไม่ต้องเอาภาษีขาออกมารวมด้วย
แสดงว่าการนำเข้าส่งออกนี่หลักการมันชัดเจนเรื่องการบริโภคในประเทศนะครับ แล้วถ้ามันไม่ใช่สินค้าที่จับต้องได้ล่ะครับ แต่เป็นบริการที่ข้ามพรมแดนมา อย่างในเอกสารข้อ หก ที่พูดถึง reverse charge หลักการเดียวกันจะถูกปรับใช้ยังไงครับ
ประเด็นเรื่องบริการข้ามแดนเป็นอะไรที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับเลยค่ะ กรณี reverse charge เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเราในฐานะบริษัทในไทย ไปใช้บริการของบริษัทในต่างประเทศ แล้วบริการนั้นถูกนำมาใช้ในไทย เช่น จ้างบริษัทเทคในสิงคโปร์มาพัฒนาระบบให้เรา ตามกฎหมายแล้ว เราในฐานะผู้รับบริการ มีหน้าที่ต้องนำส่ง VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์แทนบริษัทที่สิงคโปร์ด้วยตัวเองค่ะ
อันนี้พอเข้าใจได้ครับ คือบริการมันถูกใช้ในไทย ก็คุณจะต้องเสีย VAT ในไทย แต่เห็นในเอกสารมีจุดที่น่าสนใจซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และเป็นจุดที่ซับซ้อนที่สุดจุดหนึ่งเลย คือสมมุติว่าในสัญญาเราตกลงว่าจะรับผิดชอบจ่ายภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายแทนบริษัทที่สิงคโปร์ให้ด้วย เพื่อให้เขาได้รับเงินค่าบริการไปเต็มๆ กฎหมายบอกว่าเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายที่เราออกแทนให้นั้น จะต้องถูกนำมารวมเป็นฐานในการคำนวณ VAT ด้วยค่ะ
โห นี่มันเหมือนเอาภาษีมาคิดภาษีทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ
แต่ถ้ามองจากมุมของกฎหมายภาษี เขาจะมองว่ามูลค่าทั้งหมดที่ผู้ให้บริการในต่างประเทศพึงจะได้รับคือเท่าไหร่ ซึ่งมันก็คือค่าบริการ บวกกับภาระภาษีที่เรารับจะจ่ายแทนให้ เขามองว่าทั้งหมดนั้นคือค่าตอบแทนที่แท้จริงจากการให้บริการ ดังนั้นฐานภาษี VAT จึงต้องคิดจากยอดรวมทั้งหมดนั้นค่ะ
เป็นรายละเอียดที่น่ากลัวจริง ๆ ครับ ถ้าไม่รู้คือพลาดเลย แล้วถ้าเราขยับจากธุรกรรมระหว่างประเทศ มาดูสถานการณ์การขายที่มันไม่ปกติในประเทศบ้างล่ะครับ อย่างในข้อ เจ็ดจุดสอง ที่บอกว่า ถ้าเราขายของโดยไม่คิดเงิน หรือตั้งราคาขายที่ต่ำกว่าตลาดมาก ๆ โดยไม่มีเหตุผลสมควร แบบนี้ฐานภาษีจะเป็นศูนย์ หรือตามราคาที่เราขายไปจริง ๆ หรือเปล่าครับ
คำตอบคือไม่ใช่ทั้งสองอย่างค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งกลไกป้องกันของกฎหมาย ในกรณีนี้กฎหมายจะไม่อนุญาตให้เราใช้ราคาที่ต่ำผิดปกติ หรือราคาศูนย์บาทนั้นเป็นฐานภาษี แต่จะบังคับให้เราใช้ราคาตลาดณวันที่ขายสินค้านั้น มาเป็นฐานในการคำนวณ VAT แทน
ทำไมกฎหมายถึงต้องบังคับให้ใช้ราคาตลาดด้วยครับ มีเจตนาเพื่อป้องกันอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เจตนาหลักเลยก็คือเพื่อป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษีค่ะ ลองนึกภาพบริษัทในเครือเดียวกัน ขายของให้กันในราคาที่ต่ำมากๆ หรือแทบจะให้ฟรี เพื่อย้ายกำไรหรือบิดเบือนตัวเลขทางบัญชี กฎหมายจึงเข้ามาแทรกแซงโดยบอกว่า ไม่ว่าคุณจะตกลงกันที่ราคาเท่าไหร่ก็ตาม แต่มูลค่าที่แท้จริงของการบริโภคที่เกิดขึ้นนั้น ต้องเทียบเท่ากับราคาที่คนทั่วไปเขาซื้อขายกันในตลาดค่ะ
ผมนึกถึงพวกร้านค้าที่บางทีจัดโปรโมชั่นซื้อในราคา หนึ่ง บาท เพื่อดึงคนเข้าร้านเลย แบบนั้นก็ต้องเอาราคาตลาดของสินค้านั้นมาคำนวณ VAT ด้วยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ แม้จะเป็นกิจกรรมส่งเสริมการขาย แต่ในทางภาษีแล้ว การโอนกรรมสิทธิ์ในสินค้านั้นเกิดขึ้นโดยมีมูลค่าที่แท้จริงเท่ากับราคาตลาด ดังนั้นผู้ประกอบการต้องนำส่ง VAT จากราคาตลาด ไม่ใช่จากราคา หนึ่ง บาทที่ได้รับมา
ชัดเจนเลยครับ เป็นการอุดช่องโหว่ที่อาจเกิดขึ้นได้ ทีนี้มาอีกกรณีที่เจอบ่อยมาก ๆ ในชีวิตประจำวันเลยครับ คือการขายแบบผ่อนชำระหรือเช่าซื้อ ในข้อ สิบ ตอนเราซื้อรถหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า เราต้องจ่าย VAT จากราคาสินค้าเต็มจำนวนตั้งแต่วันแรกเลยหรือเปล่าครับ
จุดนี้ก็เป็นอีกจุดที่คนมักเข้าใจผิดค่ะสำหรับสัญญาเช่าซื้อหรือซื้อขายผ่อนชำระ ฐานภาษีจะไม่ได้เกิดขึ้นจากยอดรวมทั้งหมดในครั้งเดียว แต่จะเกิดขึ้นตามมูลค่าของแต่ละงวดที่ถึงกำหนดชำระค่ะ พูดได้ง่ายๆคือทยอยรับรู้ภาษีไปพร้อม ๆ กับเงินที่ได้รับในแต่ละงวด
แบบนี้ก็สมเหตุสมผลดีนะครับ แต่ผมเห็นในเอกสารมีประเด็นที่น่าประหลาดใจมากๆ ซ่อนอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ และนี่คือส่วนที่ขัดกับความรู้สึกของคนทำธุรกิจส่วนใหญ่เลย คือสมมุติว่าผู้ซื้อตัดสินใจโปะ จ่ายเงินส่วนที่เหลือทั้งหมดก่อนครบกำหนด แล้วทางผู้ขายก็ใจดีให้ส่วนลดพิเศษสำหรับการชำระก่อนกำหนดนั้น กฎหมายกลับระบุว่าส่วนลดที่ให้ไปนั้นก็ยังคงต้องนำมารวมคำนวณเป็นฐานภาษีด้วย
อะไรนะครับ อันนี้แปลกจริง ๆ ปกติแล้วส่วนลดควรจะต้องหักออกจากฐานภาษีไม่ใช่เหรอครับ เหมือนกับกรณีแรกที่เราคุยกัน
ถ้าเป็นการขายปกติทั่วไปก็ใช่ค่ะ แต่สำหรับกรณีเช่าซื้อนี้ มีมุมมองทางกฎหมายที่แตกต่างออกไป อาจจะตีความได้ว่ามูลค่าของธุรกรรมทั้งหมดนั้น ได้ถูกกำหนดและตกลงกันไว้ตายตัวตั้งแต่วันที่ทำสัญญาแล้ว ภาระภาษีทั้งหมดจึงอิงตามสัญญานั้น การให้ส่วนลดในภายหลังจึงเป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกสัญญาหลัก และไม่มีผลกระทบต่อฐานภาษีเดิมที่ทยอยรับรู้มาในแต่ละงวดค่ะ เป็นข้อยกเว้นเฉพาะทางที่ต้องระมัดระวังมากจริง ๆ
เท่ากับว่ากฎหมายมองว่าสัญญาเช่าซื้อเป็นสัญญาที่มีลักษณะเฉพาะตัวมากๆ ส่วนลดที่ให้ทีหลังเลยไม่เหมือนส่วนลดณวันที่ขายแบบปกติ อืม เข้าใจยากแต่ก็พอจะเห็นเหตุผลที่ต่างกันอยู่ครับ ทีนี้ขอข้ามไปที่สินค้าที่มีความพิเศษมากๆบ้าง อย่างทองรูปพรรณในข้อที่ สิบสอง ครับ สินค้าประเภทนี้มูลค่าของตัวมันเองก็สูงมากแล้ว แถมราคาก็ผันผวนตลอดเวลา เราจะคิด VAT จากราคาทองทั้งเส้นเลยหรือครับ
นี่เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่ดีที่สุดเลยค่ะ ที่แสดงให้เห็นว่ากฎหมายภาษี พยายามจะเก็บภาษีจากมูลค่าเพิ่มหรือ value added ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ฐานภาษีของการขายทองรูปพรรณจะไม่ใช่ราคาทองเต็มจำนวนนะคะ แต่จะเป็นเพียงผลต่างระหว่างราคาขาย ซึ่งรวมค่ากำเหน็จกับราคารับซื้อคืนทองคำแท่งที่สมาคมค้าทองคำประกาศในวันนั้น
โอ้โห ถ้าให้ผมลองสรุปตามความเข้าใจของผมนะ เท่ากับว่าตัวเนื้อทองคำเองจริง ๆ แล้ว แทบไม่ถูกนำมาคิด VAT เลยใช่ไหมครับ ภาษีจะถูกคิดจากส่วนต่าง ซึ่งก็คือค่ากำเหน็จ หรือค่าฝีมือเป็นหลัก
สรุปได้แม่นยำมากค่ะ ด้วยหลักการแล้ว VAT จะถูกคิดจากส่วนที่เป็นค่าบริการ หรือกำไรจากการแปรรูปทองคำแท่ง ให้เป็นทองรูปพรรณไม่ใช่จากมูลค่าของตัวเนื้อทองคำซึ่งมีสถานะคล้ายกับตัวกลางในการแลกเปลี่ยนมูลค่าอยู่แล้ว นี่เป็นนกลไกที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด เพื่อให้ธุรกิจค้าทองรูปพรรณสามารถดำเนินไปได้โดยไม่เกิดภาระภาษีที่สูงจนเกินจริงค่ะ
เป็นการออกแบบกฎหมายที่มองลึกลงไปที่แก่นของธุรกิจเลยนะครับว่า กำไรที่แท้จริงมาจากไหน ไม่ได้มองแค่ราคาขายทื่อๆน่าทึ่งมากครับ มาถึงช่วงท้ายๆของเอกสารแล้ว ยังมีกรณีเฉพาะอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ อย่างเช่นในข้อ สิบสาม ที่ว่าด้วยการขายสินค้าที่ผู้ซื้อเป็นผู้นำเข้าเอง
กรณีนี้ก็น่าสนใจค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนจะแปลกหน่อย คือมีการซื้อขายสินค้ากันในประเทศ แต่ตกลงกันในสัญญาว่าให้ผู้ซื้อเป็นคนไปดำเนินพิธีการนำเข้า และจ่ายภาษีต่างๆ ที่ด่านศุลกากรด้วยตัวเอง ในกรณีนี้ผู้ขายในประเทศไม่ต้องนำมูลค่าของสินค้ามารวมคำนวณเป็นฐานภาษีของตัวเองเลยค่ะ
อ๋อ เพราะภาระ VAT ทั้งหมดจะถูกผลักไปให้ผู้ซื้อเป็นผู้ชำระณด่านศุลกากรตอนนำเข้าสินค้าเอง เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการเสียภาษีซ้ำซ้อนนั่นเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นการเคลียร์ภาระให้ชัดเจนว่า ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ VAT ในธุรกรรมนี้ ผู้ขายแค่ต้องมีหลักฐานเป็นสำเนาใบเสร็จรับเงินของกรมศุลกากรที่ออกในนามของผู้ซื้อเก็บไว้ ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว
แล้วพวกเงินที่จ่ายล่วงหน้าล่ะครับ อย่างเงินมัดจำเงินประกันที่คนทำธุรกิจรับกันบ่อยๆ ในข้อ สิบเอ็ด บอกว่าเงินเหล่านี้ต้องนำมารวมในฐานภาษีด้วยใช่ไหมครับ ผมสงสัยว่าถ้าลูกค้ารับเงินมัดจำมาแล้ว แต่สุดท้ายดีลล่มต้องคืนเงินจะทำยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ตามกฎหมายแล้ว เงินเหล่านี้ทั้งหมดที่เรียกเก็บล่วงหน้า ไม่ว่าจะเรียกว่าเงินประกัน เงินมัดจำหรือเงินจอง จะต้องนำมารวมคำนวณเป็นฐานภาษี และนำส่ง VAT ณตอนที่ได้รับเงินทันทีค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลไป กฎหมายก็มีทางออกให้ ในกรณีที่ต้องคืนเงินดังกล่าวในภายหลัง ผู้ประกอบการก็สามารถออกเอกสารที่เรียกว่าใบลดหนี้ หรือ Credit Note เพื่อขอลดหย่อนภาษีขายที่เคยนำส่งไปแล้วของตัวเองได้ เป็นการสร้างความยืดหยุ่นในระบบค่ะ
โอเคครับ สบายใจขึ้นหน่อย เอาล่ะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลงอย่างไร มาถึงข้อสุดท้ายในเอกสารข้อที่ สิบห้า ในวันที่ผู้ประกอบการต้องเลิกกิจการ สินค้าที่ยังขายไม่หมดในสต็อก จะเกิดอะไรขึ้นกับ VAT ครับ
นี่คือบทสรุปของวงจร VAT สำหรับผู้ประกอบการทุกคนค่ะ เอกสารสรุปไว้ชัดเจนว่า สินค้าคงเหลือและทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่ณวันเลิกกิจการ จะถูกกฎหมายมองว่าเป็นการขายเกิดขึ้น
ขาย ขายให้ใครครับ ในเมื่อกิจการกำลังจะปิดตัวลงแล้ว
กฎหมายมองว่าเป็นการขายให้แก่ตัวผู้ประกอบการเอง หรือกรรมการหรือผู้ถือหุ้น โดยให้ใช้ราคาตลาดณวันที่เลิกกิจการมาเป็นฐานในการคำนวณ VAT และนำส่งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะออกจากระบบภาษีมูลค่าเพิ่มไปอย่างสมบูรณ์ค่ะ
เข้าใจแล้ว มันคือกลไกที่ทำให้มั่นใจได้ว่า สินค้าทั้งหมดที่เคยอยู่ในระบบ VAT และอาจจะเคยถูกใช้ขอคืนภาษีซื้อมาแล้วในอดีต จะต้องถูกคิดภาษีขายอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนที่จะออกจากระบบไป เป็นการปิดบัญชี VAT ของกิจการที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ
ใช่ค่ะ เป็นการทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีสินค้าใดหลุดรอดออกจากระบบภาษีมูลค่าเพิ่มไปโดยไม่ผ่านการเสียภาษีขายในขั้นตอนสุดท้าย เป็นการปิดวงจรอย่างแท้จริง
พอได้ฟังทั้งหมดนี้แล้วผมว่ามันเปลี่ยนมุมมองของผมไปเลยนะครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไร ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันมา มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในวันนี้คือ ฐานภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ใช่แค่ตัวเลขบนป้ายราคา แต่มันคือแนวคิดที่ซับซ้อนและยืดหยุ่นมาก ๆ ที่พยายามจะประเมินมูลค่าที่แท้จริงของการบริโภคที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่แตกต่างกันสุดขั้ว ตั้งแต่การให้ส่วนลดง่าย ๆ ไปจนถึงการขายทอง หรือแม้กระทั่งในวันสุดท้ายของการทำธุรกิจ การเข้าใจรายละเอียดพวกนี้จึงสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ จากหลักการทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันมา จะเห็นได้ว่ากฎหมายพยายามออกแบบกลไกต่างๆ เพื่อกำหนดฐานภาษีให้ครอบคลุมธุรกรรมทุกรูปแบบ เพื่อสะท้อนมูลค่าการบริโภคที่แท้จริงให้ได้มากที่สุด และป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษีในทุกช่องทางเท่าที่จะทำได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจค่ะ ในโลกยุคปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ที่เรามีธุรกรรมดิจิทัลรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล เอ็น เอฟ ที หรือการบริการผ่านแพลตฟอร์มระดับโลกที่ไม่มีตัวตนจับต้องได้ คำถามก็คือ หลักการที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ จะถูกนำไปปรับใช้เพื่อกำหนดฐานภาษีของสิ่งใหม่ ๆ เหล่านี้ได้อย่างไร เพื่อให้ยังคงเป็นความเป็นธรรมและไม่เกิดการตกหล่นในระบบภาษี นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ของระบบภาษีทั่วโลกที่น่าติดตามอย่างยิ่งค่ะ